มีเดียมมากอ่ะ
ซอยชิ้น ซอยชิ้น โอ้ น่ากินจังเลย ว้าว
จิ้มแจ่วขมหรือแจ่วส้มเนี่ย
แจ่วส้ม
แซ่บต่อส้ม ซิมมันกันนะ คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะนี่ แบบเอ็นๆ เลยเนี่ย
น่ากินทั้งปลาหมึก น่ากินทั้งคนก้อย ยอด ลาบปลาหมึก
ลาบหรือก้อย
ก้อยก็ได้ ลาบก็ได้
เพราะว่าก้อยใส่น้ำมะนาวนะ
ฉ่ำๆ ไปเลย โอ้โห
น่ากินมาก อร่อยด้วย
ตักขึ้นมา น่ากินทั้งคนทำ
ใครบอก
ฮะ
ใครบอก
บอกเอง
แล้วก็
นี่
แล้ว
ลาบปลาหมึกแซ่บๆ นัวๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ยามเที่ยงๆ เฮา นี่ สุดเด็ด สุดจริง สุดจัด สุดพุด <laughs> ได้หยังกินเที่ยงแน่นอพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อมื้อนี้ จวด ลาบปลาหมึกกับย่างเนื้อนะพี่น้อง ย่างเนื้อแจ่วแซ่บๆ ฉ่ำๆ ไปเลย สุดเด็ด เนี่ย นี่พี่น้อง เมนูเด็ดครับ เมนูยอดผักกะเดา ปิ้งซี้น ปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อบ้านเฮาเนี่ย คุยแจ่ว แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องนะ อันนี้ก็ลาบปลาหมึก หรือก้อยปลาหมึกนั่นเอง นี่ คำใหญ่ๆ เป้งๆ ไปเลย พี่น้อง อื้อหือ อย่างเด็ดอะ มันก็ยากดอกกะเดา สุดจริงสุดจัดพี่น้อง ขมอำลำแถวผักกะเดา นี่ มาแซ่บๆ นำกันยามเที่ยงยามบ่ายพี่น้องเด้อ มา